เอาแตก
โอ้โห
ลบหนึ่งนะ
ไม่เข้าเลย
ไอ้ที่บอก
บอกไปบอกไปขายถ้าขายก็บอกขายแต่ขายชนบอกไปบอกไปแต่กูขายแต่กูขายบอกไปขายแต่ขายชนเอาเดี๋ยวดิ
ซื้อไปแล้วมาเจอคนอื่นไปแล้ว
บอกว่าเออปัดไม่บอกว่าขายแต่ขายชนนะครับ
รถไฟขึ้นไป
เดี๋ยว
หลังหลัง
แม่งก็แต่ว่าคืนแล้วนะ
เออผมเพิ่งตื่น อะไรเดี๋ยวมันบอก
โปรเทควิ่ง
วนโอ้โหเยอะเยอะจัดที่เบ็ดตัวคนเดียว
เอากูขายก็ได้
ยิงตายได้ไงวะเซฟโซน
ขายผมเพิ่งตื่นขาย
เต็มไปหมดเลยเฮียโอ้
ยังมาเกิดเที่ยอะไรวะยิงมาสิบอ่ะ
ว่าที่ผมไม่ชนผมจะนอนที่ผมไม่ขายผมจะนอนเลย
ข้างหน่อยเฮียหนู
ตั้งแต่แรกกูยิงหัวมันละสิบอ่ะเพื่อน
ไอสัตว์เอ้ยมันเล่นตา
หนักเหลือเกินเหลือเกินเรื่องจริงที่เราต้องมาเผชิญเหนื่อยเหลือเกินเหลือเกินก็คงจะได้แค่ let it burn เธอเองไม่ช่วยกันเลยสักนิดจะให้ฉันคิดยังไงต้องแบกความรักพังๆนี่ไว้มันจะทนไม่ไหวรักมันไม่เคยที่จะพอเธอมันไม่อยากจะไปต่อฉันเองก็ชักจะเริ่มท้อควรที่จะต้องทำยังไงตอนนี้มันเริ่มไม่โอเคเธอไม่พอใจจะกระเทยอยู่ต่อกันเราจะได้ไหม baby แบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายแบกคนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำยังไงแบกคนเดียวไม่ไหวรักที่มันพังสลายต้องทนไม่ไหวไม่ให้เธอไปแค่ฉันยังอยากให้เธออยู่ yeah ฉันยังอยากให้เธออยู่ yeah ฉันยังอยากให้เธออยู่ yeah ต้องทนไม่ไหวไม่ให้เธอไปแค่ฉันยังอยากให้เธออยู่
Lazy, lousy, yeah. เธอบอกว่าเธอนั้นทนไม่ไหว เธอต้องการจะไป เธอคงเบื่อวอร์มไลความรักของเรามันเก่าใช่ไหมฉันรู้ว่าฉันนั้นเคยผิดพลั้งอยากขอโอกาสอีกครั้งแต่เธอก็ไม่สนใจไปรักฉันตายลำพังเธอบอกว่าเราเข้ากันไม่ได้ทั้งทั้งที่เราเคยเข้ากันบ่อยทุกๆวันนี้เวลาที่เจอเธอเหมือนเธอกินข้าวไม่อร่อยถ้าเธอนั้นต้องการจะจากไปถ้ารั้งไม่ไหวฉันก็ต้องปล่อยแค่อยากให้เธอยังอยู่กับฉันตรงนี้อีกหน่อยฉัน
แบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายแบกคนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำยังไง แบกคนเดียวไม่ไหวรักที่มันพังสลายต้องทนไม่ไหวไม่ให้เธอไปแค่ฉันยังอยากให้เธออยู่ yeah ฉันยังอยากให้เธออยู่ yeah ฉันยังอยากให้เธออยู่ yeah ต้องทนไม่ไหวไม่ให้เธอไปแค่ฉันยังอยากให้เธออยู่ไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายแต่คนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำยังไง แต่คนเดียวไม่ไหวรักที่มันพังสลาย